มื้อนี้ได้เวลากินข้าวแล้วก็ยกพาข้าวมาให้คุณยายกินคือเก่าค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีบค่ะพี่น้องค่ะกินกับป่นปลานี่ป่นปลาดุก เนี่ยป่นปลาดุกมันๆแซ่บๆแล้วก็ผัก ผักหยังก็ยายนี่คือเอิ้นหยังผักหยังก็ผักบ่อเนี่ยผักบ่อค่ะพี่น้องค่ะ มันกรอบมันพลอยดี มันบ่เหนียวคุณยายกินได้ค่ะ แล้วก็อ่อมน่อง แล้วก็มะม่วงกวนแซ่บบ่ยาย
Oi, oi,
พลอยดีอันนี้มะม่วงกวนเนี่ยแซ่บๆเด้ยาย มันหอม กวนไว้แต่พู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะยามอันเพิ่นให้มาดอก <laughs> ของฝาก ของฝากจากลูกสาวทางพู้น ทางอุบล บ่ทันเบิดอยู่ แซ่บ กินเที่ยละน้อยๆ กินห่างๆนะ กินถี่บ่ได้มันหวานอันนั้นที่คุณยายกินอยู่คืออ่อมน่องค่ะ อ่อมน้อง อ่อมน่องควาย อาหารบ้านๆคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องมื้อใดก็กินแต่อาหารเมนูแบบว่าซ้ำๆเดิมๆแซ่บอยู่บ่ล่ะยาย
อืม
เออ <laughs> เป็นภาษาท้องถิ่นที่น่ารักน่ารักนะคะพี่น้องค่ะเออจั่งซี้แซ่บบ่เออไปบ่หือจั่งซี้หือหือก็แปลว่าบ่บ่บ่ไม่ไปไม่ไป <laughs> เออก็แปลว่าโอเคแซ่บเป็นคำเป็นคำตอบรับที่แบบว่า
Buapan sonsree.
แม่นบ่แม่นใช่ไม่ใช่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะใช่ประมาณเนี้ยแซ่บบ่ยายแซ่บแซ่บอยู่บ่ยายเออจั่งซี้ก็แสดงว่าแซ่บจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ป่นปลา เมนูป่นปลานี่สิขึ้นโต๊ะบ่อยครั้งมากนะคะพี่น้องคะ ขึ้นโต๊ะดู๋ดู๋ซุมื้อซุมื้อ <laughs> คันบ่ป่นคุณยายก็ถามหาคือจั่งอวยซ้ายอวยขวาหาแนวจ้ำจิ้มกับผักจั่งซี้แหม เพราะว่าคุณยายมักกินผัก อ่ะ นอกจากป่นแล้วก็สิกับตำบักหุ่ง แล้วก็แจ่วปลาร้าจั่งซี้แหม คุณยายเลามักกินผักเลาก็เลยต้องถามหา อ่า อาหารประเภทนี้นะคะพี่น้องคะ คันได้กินป่นก็ได้กินผัก คันได้กินแจ่วก็ต้องมีผัก คันได้กินตำบักหุ่งก็ต้องมีผักจั่งซี้ คุณยายเลามักแบบนี้นะคะ กินง่ายง่าย วิถีแบบเรียบง่าย คือเก่าซุมื้อนั่นล่ะค่ะ กินง่ายง่าย มีหยังลูกเต้าหามาให้กินคุณยายก็กิน กินยามใดก็แซ่บคือเก่าแม่นบ่ยาย เออ <laughs> เออ เออ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ